หมูเจ้า Channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
คตปลิง คตปลิงเป็นคดที่มีลักษณะคล้ายกับตัวปลิง ชาวล้านนาโบราณเชื่อกันว่าเป็นของค้ำคูณ มีฤทธิ์ดึงดูดสิ่งมงคลโชคลาภให้เข้ามาหา เรียกกันว่าปลิงดูดทรัพย์ เป็นเครื่องรางที่มีมาแต่ครั้งโบราณกาล ผู้ใดได้มีไว้ติดตัวบูชา เชื่อว่าจะช่วยเรียกทรัพย์ เรียกเงิน เรียกทองให้ไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ดูดโชคลาภต่างๆ และยังเป็นเมตตามหานิยม ทำให้ดูมีเสน่ห์น่าหลงไหล ไม่ว่าทรัพย์นั้นจะอยู่ที่ใดก็จะชักพานำมาสู่ผู้ที่มีไว้ในครอบครอง เป็นเครื่องรางขึ้นชื่ออีกชนิดหนึ่งของทางภาคเหนือครับผม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ทางช่องหมงจ้า Channel ได้นำเสนอผ่านพ้นไปแล้วนั้น ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับความบันเทิงและสาระบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมและสวัสดีครับผม